ความรู้สึกอันแสนพิเศษที่เขามีต่อคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ว้าว The Star เขามองว่าคุณเป็น The Star ของเขาเลยนะคะ The Star คือใคร คือคนที่โดดเด่นที่สุด มีคุณค่า มีออร่า มีความเปล่งประกาย มีชื่อเสียง คุณคือดาวดวงน้อยๆของเขาเลยทีเดียว บางครั้งเขาอาจจะคิดว่า คุณอยู่สูง เกินกว่าที่เขาจะอาจอาจเอื้อมอาจเอื้อมด้วยซ้ำไป ตามมาด้วย Queen of Wands เสน่ห์ของคุณสะกดหัวใจเขาทุกครั้งที่เขาได้มองหรือว่าอยู่ใกล้ๆคุณ คุณเป็นผู้ทรงเสน่ห์